ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญและมากด้วยสติปัญญาทั้งหลายนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับ ทดสอบมีดอีโต้ ก็ไม่ใช่อีโต้เนาะมันมันเป็นมีดแบบ ถ้าเป็นอีโต้นี่มันเป็น เป็นหัวแบบ ขอเปิดปากหน่อย <laughs> มีดพร้าบ้านๆนะครับ มีดพร้าบ้านๆถิ่นอีสานบ้านผมนะครับ พร้าหัวง่ามนะครับ มีง่ามนิดหน่อยพอได้เว้าเว้าเล็บไม่ไม่ได้ง่ามเยอะ นะขัด ขัดให้เนียนนะครับไม่ได้เหลือรอยค้อนเลยนะครับผิวเรียบเนียนนะฮะ ไม่ได้ขัดให้เงาแวบมากนะครับ แล้วก็ แต่งลวดลายใบมะขามป้อมนะครับ เหมือนเดิมนะครับเป็นโลโก้ทางบริษัทไทยจุฬานะครับ <laughs> ลวดลายด้ามก็นิดๆหน่อยๆนะฮะ อ่าเดี๋ยวก่อนจะดู ก่อนจะดูการทดสอบนะครับเดี๋ยวให้ให้ให้ไปดูวิธีการทำดีกว่านะฮะเดี๋ยวไปดูนะมีอยู่ ดูพอได้อ้างอิงว่ามีดเล่มนี้ผมก็ทำนะไม่ได้ซื้อมานะครับไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันในการทดสอบนะครับ
นี่ก็คือแหนบนะครับแหนบรถหกล้อนะครับ รถหกล้อดำที่เขาบรรทุกดินนะครับ พอดีมีคนเอามาให้ตีนะครับ เอาเดิมๆนะครับมันจะมันจะกว้างไปนะผมก็ นะตีเส้น ตีเส้นแล้วผมจะตัดนะครับ ตัดผ่าไปตรงนี้นะครับ เวลาไปตีแล้วคาดว่าน่าจะพอดีนะครับจะทำ เป็นมีด มีดมีดในการเกษตรนะครับมีดพร้าบ้านๆนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะใช้หินเจียตัดนะครับ ตัดไปให้สุดเลยนะครับตามเส้นนะครับ ก็ ไม่มีแก๊สนะครับ ใช้หินเจียตัดเอานะฮะอาศัยความมานะอดทนนะครับตัด เพราะว่าบางทีก็ตัดแก๊สก็เราก็จะได้เจียแต่งอยู่ดีนะครับไอ้ตัวนี้แผลมันคมกว่านะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่ โอเคครับผมตัดขาดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ แผลก็จะสวยมากนะครับไม่ได้ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มหรอกนะครับ คมกริบนะครับ บาดแผลนะฮะ จะเป็นสันเป็นอะไรก็แทบจะไม่ต้องแต่งอะไรมากนะครับแค่ลบมุมนะครับ ไอ้ส่วนตัวนี้ที่ผมตัดออกก็อาจจะเป็น มีด ปลายแหลมทรงค่อนข้างยาวได้อีกเล่มหนึ่งนะฮะ ไอ้พวก ใบข้าวหรือ ปลาหลดอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ส่วนนี้ก็ส่วนเท่าที่ผมต้องการในวันนี้นะครับ ผมก็ ตัดเท่าที่พอดีตีได้สะดวกนะครับ จากนี้ก็จะไปเผาตีกันเลยนะครับ ผมใช้หน้าหินลับมีด ด้านหยาบนะครับเบอร์ห้านะครับด้านนี้ ผมจะปรับความสมดุลให้กับตัวมีดนะครับ ให้มันเสมอนะครับให้แบบว่าเราแบบ ดูแล้วมันไม่ค่อยเป็นแอ่งนะครับ ให้ดูเนียนตาสวยงามนะครับ หน้านี้ก็ค่อนข้างเสมอนะครับเยอะไปแล้ว ด้านนี้ก็ เรียบละเอียดดีเหมือนกันนะครับ
อ่ะครับผมก็ตามนั้นนะครับ อ่ะเย็นมากแล้วยุงเริ่มกัดแล้วนะฮะเดี๋ยวทดสอบกันดีกว่านะครับ เป็นสไตล์นะครับลืมบอกไป เป็นลูกครึ่งไทยอินโดนะครับไทยอินโดนีเซีย สไตล์นะครับ ส้นด้ามก็มีลายดอกไม้นะครับนิดๆหน่อยๆ เอาพอ สวยงามนะครับ ก่อนจะฟันไม้ไผ่ดิบนะครับตาไม้ไผ่ดิบผมจะจะฟันอยู่นะแต่ว่า ผมจะจัดกับไอ้เจ้า ไม้ไผ่แห้งก่อนเลยนะครับ ก็ตาที่หลุดหลุดขาดขาดอย่างนี้ก็ฝีมือผมทั้งนั้นแหละนะกอไผ่กอนี้หวังว่าคงจำกันได้นะครับ เดี๋ยวคงเหลือ เหลือตาให้ผมฟันอยู่สักตาสองตาอยู่นะ ตาแห้งนะครับ ขี่รถออกจากบ้านมาลืมถ่ายนะครับ ที่บ้านจะมีตาใหญ่ๆอยู่นะครับ เนี่ยนะฮะ ฟันให้ดูนะฮะ จริงๆตาเล็กขนาดนี้มันกระจอกมากแต่ว่า ไผ่กอนี้มันหา หาตาแห้งได้แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวจะอัดทีเดียวให้ขาดเลยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ฟันค่อยก็ว่าค่อยว่ากระจอก อ่า เดี๋ยวนะ ทีเดียวนะครับ อ่าขาดไปแล้วนะฮะ ขาดฉีกไปแล้ว อัดทีเดียวเลยนะครับ หมดละเหลือตานี้มันก็ใกล้มือไปคงฟันไม่ถนัดนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตไม่ฟันดีกว่า คมยังอยู่ดีนะครับ คมยังอยู่ดีนะฮะยังกริบเหมือนเดิมนะครับ ฟันตาไผ่แห้งดูแล้วทีนี้ฟัน ฟันในกอบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องไปถ่ายดีกว่านะครับ นะเดี๋ยวเอา ตาสด ช่วงโคนซะหน่อยนะครับ ก็โอเคนะฮะไม่มีปัญหานะฮะ ขาด สบายนะครับคม นะ นี่เป็นตอนะครับเป็นตอสีแดง น้ำตาลแดงแบบนี้นะครับ ก็แก่อยู่นะ อ่าเดี๋ยวนะขยับกล้องนิดนึงนะฮะ พอดีขาตั้งกล้องจะล้มขออภัย ตั้งใหม่ก่อน ขออภัยขออภัย โอ้ยทำไมมันเอ็นแบบนี้หนอ อ่าโอเคน่าจะได้แล้วนะครับ นะฟันต่อนะครับ พอประมาณนะครับไม่ได้ออกแรงเต็มร้อยนะครับประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้จะขาดแล้วก็มีเด้งเปลือกนะครับ โอเคนะฮะ ตอไม้ไผ่บ้านนะครับผม ความหนาก็ หนึ่งข้อมือนะครับหนึ่งข้อมือพอดี มือดำไปหน่อยนะช่างเหล็ก โอเค นะ ฟันในลักษณะผ่านะครับ ผ่าแล้วก็เดี๋ยวจะฟันรัดนะครับ เรียบร้อย แรงมีเท่าไหร่อัดให้หมด มีดพร้าบ้านๆนะครับ ทดสอบอย่างโปร่งใสไม่มีการตัดต่อนะฮะ คมเป็นไงแม่คม อ่าโอเค อยู่ดีสบายแต่คนฟัน น่าจะความดันขึ้น <laughs> ก็ว่ากันไปมีดพร้าบ้านๆนะครับ การใช้งานก็ราวๆนี้ อ่า ฟันด้านนี้ไม่ถนัดเดี๋ยวผมจะจับถ่ายนะครับ ใช้กล้องหน้านะครับเดี๋ยวผมจะฟันอัด ตาไม้ไผ่ให้ดูนะครับ อย่างที่ไม่เคยเห็นใครอัดมาก่อนนะเดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวนะครับอาจจะมีการเคลื่อนไหวหน่อยๆหาไม่ได้นะครับไอ้ที่โล่งๆเหมือนเหมือนลำนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบบ เป็นแหนงเป็นอะไรนะจะหวดจะฟันมันก็จะง้างมีดขึ้นมันก็ นะองศามันแบบมันติดกับพวกแหนงอะไรเยอะๆนะครับ ลำโล่งๆแล้วก็ตาแก่ด้วยนะครับ ดูให้ดีนะผมจะอัดลงทีเดียวมันจะขาดไหม โอเค ก็ขาดนะฮะ แต่ว่าขาดลงแล้วมันเป็นแบบ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าขาดอยู่ เนี่ยตาเนี่ย ต่อสั้นๆเนี่ย ให้ดูซะก่อนนะครับตาจริงๆนะครับ เอานะ โอ้ฟันผิด <laughs> ขออภัยโดนลำโดนตรงนี้นะผ่าลงมาเลย อ่าทีเดียวนะฮะ อัดทีเดียว โอเคนะฮะ ทีนี้ตานี้ไม่ใช่เล็กๆนะ <coughs> เดี๋ยวจะใช้สันเคาะให้ดูก่อนเดี๋ยวจะ มีบางคนคิดว่าเอ๊ะมันมาติดกาวช้างไว้หรือเปล่านะ เคาะไม่ลงนะนะฮะเคาะไม่ลงตัวนี้ใหญ่หน่อยน่าจะ ไม่ขาดทีเดียวนะครับ อ่าดูก่อนนะ อ่าสองที นะโอเค ฉีกลง คมก็อยู่ดีนะครับผมลืมบอกไปนะครับว่านี่คือแหนบรถ หกล้อดัมซิ่งนะครับ ไอ้พวกดัมซิ่งรถสั้นๆไอ้ที่ดังๆดัมซิ่งอะไรนั่นน่ะ ตียากมากนะครับ โอ้โหจนออกแสงอ่ะ เมื่อกี้มีแสงด้วยนะครับ แต่ว่าคมก็โอเคนะฮะ ยอดคมไม่เสียหายนะครับ ยังมีตรงนี้อีก ฟันตาไม่ไผ่เป็นว่าเล่นครับ มีดบริษัทนี้ไม่ต้องห่วง อ่ะขาดไปแล้วนะฮะง่ายได้ โอเคชัดเจนนะครับผม ครับผมนั่นก็เป็นการทดสอบนะครับทดสอบก็ถือว่าโหดนะครับสำหรับมีดนะครับ อ่า ฟันเหงื่อแตกเหงื่อแตน คมโอเคนะฮะคมนะฮะคมใช้ได้นะครับ จะมีขี้ไม้หน่อยๆนะครับติดนะครับไม่เป็นไร แหนบรถ หกล้อนะครับแหนบรถหกล้อบรรทุกดินนะครับ รถดำนะครับ ปิดหน้าปลอกนะครับปิดหน้าปลอกด้วยเหล็กสเตอร์รถมอเตอร์ไซค์นะความหนา เข้ากันดีนะครับกับปลอกสแตนเลสตัวนี้ สีจะต่างกันนิดหน่อยนะครับดูการเข้านะครับ เข้าหน้าตรงนี้ นะ บามีดตรงนี้ก็เข้ากันดีนะครับ สันกกนะครับลืม ลืมวัดมานะครับน่าจะห้าหรือหกมิลนะครับสันกกนะครับ ช่วงโคนหรือสันกกนะครับ แล้วก็จะไล่เลียวนะครับ ไล่เลียวด้านปลายนะครับ นะ ส่วนลักษณะของมีดนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นตัว วี ค่อยๆ slope ลงนะครับ ไม่ใช่ว่าตีแบนเสมอนะ ถ้าตีแบนเสมอไม่มีตัว V slope แบบนี้ถ้าฟันตาไม้นี่คือจะออกไปเลยนะครับจะกระเด็นออกไปเลย ต้องให้มีลักษณะเป็นตัว V นะครับ มีดถึงจะทนต่อแรงอัดนะครับ ขัดเรียบนะครับไม่มีแอ่งรอยค้อนเลยนะครับ ด้ามไม้ประดู่นะครับ แถมหน่อยนะครับ ยังไม่สะใจ กล้องเห็นหรือเปล่า อัดให้หนักเลย นะครับ ไม้ไผ่แห้ง อืม โอเค นะครับสุดยอดมีดพร้าบ้านๆนะครับ โอเค ผ่านนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับ คนที่ ทำมีดนะครับ ทำมีดดีๆให้พวกท่านได้ดูนะครับจะได้มีกำลังใจหน่อยนะครับถ้าเห็นคนติดตามเพิ่มขึ้นนะฮะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ